นี่วันนี้เราได้เทคนะ
สวยงามก็ขายให้ขายคนดู
ได้เทคนะ นี่ได้เทคนะเทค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  อ่ะ เสือภูเขานะฮะของเทคของอเมริกานะเราบอกขึ้นสักหน่อยนะ ปึ๊บ
จอบอกขึ้นหน่อย
อ่ะช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ นี่ เอาขึ้นสัก กระเบียดหนึ่งนี่เป็นไง อ่าอีกอีกแค่คืบนึงขึ้นอีกอ่าโอเคเดี๋ยว
โอเคโอเค
อ่าประมาณนี้ นี่นะฮะ ล้อล้อนี่เป็นล้อเท่าไหร่เนี่ย
ล้อตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
ล้อ
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้าครับ
โอ้โหเนี่ยฮะปกติเสือหมอบนี้ล้อเท่าไหร่
ล้อเจ็ดร้อยซี
เจ็ดร้อยสี่
ใช่ครับก็คือยี่สิบแปดนิ้ว
ยี่สิบแปดอันนี้เล็กหน่อย
เล็กไปหน่อย
ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเนาะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสือภูเขาปกติล้อจะเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด
ก็มีทั้งยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ดจุดห้าแล้วก็ยี่สิบเก้าครับ
อ่ายี่สิบเก้าใหญ่สุด
ใช่ยี่สิบเก้าใหญ่
อันนี้
คันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
อ่ารถ ที ที ครับผมตามไทเอล
นี่ยี่สิบเจ็ดจุดห้าอยู่กลางๆ
ใช่
เนาะสำหรับลุยเลยนะฮะ โช้คแล้วก็เป็น disc นะฮะ disc นี้เป็น disc สายเนาะ
เอ่อดิสน้ำมันครับ
disc น้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามีอ่าตรงนี้นะฮะใช่ไหม
ใช่ครับ
disc น้ำมันนะขึ้นมา ดิสเบรกทั้งคู่เลยนะฮะสองล้อเลยนะล้อหน้าล้อหลังนะฮะ เกียร์นะฮะ เกียร์คันนี้ก็เป็น ปึ๊บ อ่านี่นะฮะ อาริเวโลอาริอะไรนะ
เกียร์เป็นอะไรนะจ๊อบ
อารีวิโอ
ใช่อาริเวโลอยู่ กี่ speed เนี่ย
เก้าครับ
เก้านะอยู่อยู่ในตารางนี้ประมาณตัวกลางๆไหม
ตัวประมาณ
กลาง
กลางๆใช่ครับ
กลางๆเนาะ
ใช่ครับ
อ่า นี่นะฮะเก้า speed เลยเนาะ
ใช่
จานหน้านี้บางจิ้งเลยกระโหลกกวงด้วย
ชอบใจเลยไหมครับชอบใจเลยผมรู้เลยชอบใจ
นี่นะฮะ นะ นี่นะฮะ
ปั่นแล้วต้องมีความสุขอย่างนี้
นะ
นี่จักรยานผู้ดีเลยนะ
โอ้โห
ใช่ครับ
ไหน ไอของคุณ
สีสวยแหละพี่ลองคอมพี่ลองปั่นเอาพี่แบบเหมาะมาก
นะ ของคุณจะเป็น อาริยานี่เป็น
เออ จักรยานผู้ดีเลย
เป็นออก touring นะออกกึ่ง touring นะ
เออผมว่าเออมันแปลกมากเลยนะ
เนาะจานหน้าสามใบเลยนะโอ้โห
มีปั่นสบายนุ่มครับ
นะชุดขับเอาตัสนะฮะเป็นของ touring เลยนะ
มัน
สวัสดีครับ
พวกนี้เวลามันฟรีแล้วมันดังอ่ะผมชอบอะไรแบบมันเงียบๆอย่างเงี้ยอะไรแบบเออเนาะใช่
นี่นะ นะสับถังด้วยเป็นวินเทจเลยนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้คุณจะปั่นคันนี้
ใช่ครับ
โอเค
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเราค่อยไปลองดูเนาะ
ได้ครับ
นี้เราจะเข้าไปที่
ได้ครับ
สกายเลนนะฮะไปลอง
แต่วันนี้ผมจะขอลองปั่นไปก่อน
ลองรถเดี๋ยวคุณจะปั่นคันนี้
เป็นครั้งแรกที่ขับถังเลยนะ
ครั้งแรกที่ขับสับถัง
ที่เอ่อตั้งกี่ลองละลองละ
นี่ไหม
เอารอด
เนาะล้อนี้เจ็ดร้อยไหมเนี่ย
เอาอยู่
เจ็ดร้อยพี่
เจ็ดร้อยเนาะ ก็คือเท่าเสือหมอบเลยนะก็คือเสือหมอบดีๆนี่เองแต่ว่าล้อมันจะกึ่ง
ครับ ทีดีมาก
gravel เนาะ
อ่า
อ่ามันจะไม่ไม่สลิปเหมือนของพวกเสือหมอบทั่วไปนะแต่ว่ามันจะออกสมบุกสมบันหน่อยนึง
ครับ
สำหรับสำหรับออกไป touring
อืม
หรือออกไปปั่นทางที่มันสามารถ ทนแรงซับได้หน่อยนึง
อืม
นะ
ครับ
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นวินเทจ
เดี๋ยววันนี้เราขอรอบเล็กๆแล้วกันนะพี่หนุ่ม
สับถังด้วย นะ
อ่า
แล้วก็ของผมจะเอาเสือภูเขาไป
ได้
แล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน feel ขับดู
เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่หนุ่ม
นะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่หนุ่ม
ตอนนี้เราไปกันละ
อ่า
ไปอยู่ที่ Bike Sure นะฮะรับรองว่าวันนี้สะใจมันแน่นอน
อันนี้แค่ขาดกล่องก็เป็นมือหนึ่งแล้ว
ฮะ
ขาดกล่องเป็นมือหนึ่ง
แต่สภาพเขาดีเนาะ
เออ
นี่มีธงญี่ปุ่นเลยเนี่ย
ใช่สวย
มีลายเซ็นด้วยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม
ใช่
Japan อะไรเนี่ย
ใช่
มิสเตอร์ชองชอเลฟอายะใช่ไหมไม่ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกใส่แว่น
<laughs> อันนี้อ่านได้แค่นี้
อ่านนะมีรู้แต่ว่า Japan
เออ
Japan แล้วอะไรมั้งเนี่ย มันเป็นภาษาเขียนนะฮะ
อืมไป
นะ
ลองดู
เฮ้ยแต่ตรงนี้ทำดีเนาะที่จับเบรกจับอะไรทำดีมาก
หมื่นเนาะหมื่นอันนี้เราเฉลยราคาได้เลยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปบอกแล้วกันผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่หมื่นนิดๆแหละเนาะหมื่นไม่เยอะสองคันนี้ราคาใกล้เคียงกันหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวเราไปดูราคาเต็มๆเดี๋ยวผมก็ขอโบชัวร์เข้าไป
อ๋อเดี๋ยวค่อยบอก ได้ ได้ ได้
นะแล้วเดี๋ยวเราใครสนใจเนี่ยให้ติดต่อมา
ก่อนอื่นเคยเห็นขาตั้งแบบนี้ไหมครับ
ฮะไหน ขาตั้งคู่อ่าอันนี้มันเป็นขาตั้งสำหรับพวกพวก touring นะ
เนาะ
รับรับน้ำหนักได้เยอะ
เออ
ใช่
เท่ว่ะไม่เคยเห็น
ไหน อืม เออเขาเก็บได้ไหนตั้งใหม่ดิ
อ่ะนี่ไงถึงบอกว่าเคยเห็นหรือเปล่าขาตั้งแบบนี้
เดี๋ยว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  เอาลองพับดิ
อ่ะอ่ะอ่ะระวังนะอ่ะ
อ๋อมันดีดเป็นครั้งเดียวอ๋อ นี่มันเป็นคู่อย่างนี้มันมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่รถอะไรนะรถแม่บ้านที่มันขึ้นมาสองข้างใช่ไหมอ่ะลองกลางสิ
เออ เออใช่ อ่ะขออนุญาตนะอาจจะเห็นเท้าเยอะหน่อยนึง
กลางปุ๊บมันจะดีด
อ่า
อ๋อกลางปุ๊บแล้วมันดีดเป็นสองอัน
ได้ครับ
เอออันนี้จะรับน้ำหนักได้เยอะกว่าขาตั้งทั่วไปเนาะ เป็นขาตั้งคู่นะฮะ
เออไป
ตอนพับเก็บมันขึ้นไปข้างเดียว
ใช่นี่ไงเก็บละ
เออสวยดีเนาะ
อืม
โอ้โหเข้าท่าเนาะแค่ขาตั้งนี้ก็
อันนี้เหมาะกับผมนะ
นะเหมาะไหม
หมื่นกว่าบาท
อ่ะไป
เอ้ยจ่ายบอกราคาเขาละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบอกราคาตรงๆให้นะแล้วก็เขามีส่วนลดนะไม่ต้องกลัวนะอยู่ที่ Bike Sure นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปละ เอาก่อนนะ นี่
เดี๋ยวผมรอเปลี่ยนออโต้สามก่อนนะเดี๋ยวจะมาอัดเล่นรถลูกรถพวกนี้แล้ว
ฮะ เดี๋ยวมีอะไรป่ะโอเคไป โอ้โหแต่แต่ feel ของเสือหมอบเนี่ยแฮนด์นะแฮนด์จะอยู่ประมาณนี้เนาะแต่เสือภูเขาแฮนด์จะกว้างหน่อย
เออ
เออนะ
ได้โอเค
feel จะเป็นอย่างนี้
ปรับไป
นะ
นะครับ
เดี๋ยวผมก็ขึ้นอีกนิดนึงขออีกนิดนึงให้ตึงๆสักหน่อย
อ้าว มันปรับเองได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เขามีที่ปรับนี่ นะฮะปรับมือได้เลยนะ ว้า โอเค โอ้โช้คเขาโอเคนะ นี่นะฮะ feel ของเสือภูเขานะก็คือมันจะ แบบ กว้างๆนะฮะ แฮนด์จะกว้างหน่อยเนาะปกติขับแต่แฮนด์แคบๆเนาะ มาเจอแฮนด์กว้างๆเลย รู้สึก อันนี้หน่อย เกร็งๆนิดนึง อ่า ไป จานหน้าสามใบนะฮะสองใบเองเพราะว่าจานจานจานกลางมันจานเล็ก เดี๋ยวนะน้ำเยอะเมื่อกี้ฝนตกลองมันดีดนะ ช้าๆหน่อยเดี๋ยวมันดีด ที่ฝนตกนะฮะ
โอ้ข้างหน้าของพี่ตาไม่โคตรเล็กเลยนะ
ฮะ อะไรนะ จานหน้าใช่ไหม เนาะ จานหน้ามันเล็กเนาะ ก็เนี่ยสำหรับนี่โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะดีด นะฮะกลัวกลัวมันดีด น้ำดีด โอ้ โอเค สบายสบายนะ นี่ยังเพิ่งใช้จานใหญ่อยู่เลยนะ ยังไม่ใช่จานเล็กนะฮะจานใหญ่ นะ ไม่เปลี่ยนจานเล็กเลย ไหวไหม
โอ้ที่สุดของจักรยานนะพี่
ฮะ
สุดๆจริงๆ
นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนจานเล็กเลยนะแค่จานใหญ่
ใช่
โอ้ยสบายสบาย
โอ้ยอย่างนี้ไปเขาใหญ่ได้เลยเนี่ยจักรยานแบบนี้เนี่ย
ฮะ สบายเลยใช่ไหม
เออ
โอ้ชิวๆ โอ้วันนี้อากาศดีเนาะ ฝนตกนะมีฝนตกด้วย
โอ้ถ้ามีเวลาหน้าเรามาสนามใหญ่นะ
ฮะ
ถ้ามีเวลานะ
วู้ฮู้ อ่ะ ฮะ โอ้ โห สุดยอด โอ้โหนี่เกียร์หนักเลยนะฮะ สุด ฮะ ตีไซส์นะฮะอ่ะ เราอยู่นี้ก่อน อ่า อ่า เป็นไงบ้าง
ดีครับ
ฮะ ไม่ได้มาที่นี่นานยัง
มาก เดือนนึงแล้วนะเดือนสองเดือนแล้ว
อ่านี่นะฮะ จะจะสนามเจริญสุขมงคลจิตนะฮะกี่เดือนละไม่ได้มา
หลายเดือนนะสองเดือนต้องมี
หลายเดือนอยู่นะสองสามเดือนนะเป็นไงคราวนี้
ดีมาก
นี่นะฮะ วันนี้ขึ้นสะพานมาเลยนะ เมื่อกี้ feel เป็นไงบ้างตอนขึ้นสะพาน
ดีมากเลยอะแบบเบามากเลยนึกถึงอยากไปปั่นแบบเขาใหญ่เลย
เบาเนาะ ใช้ใช้จานถึงจานเล็กยัง
กลาง โอ้ยขอโทษครับกลางครับกลาง
ฮะ ยังใช่ไหมจานกลาง
ครับ ใช่กลางก็เอาอยู่อะ
ของผมยังไม่ได้ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลงจานเล็กเลยนะ
โอ้ก็ดูกระติ้งเดียวเองเนี่ย
นะผมแค่เพิ่มเพิ่มเพิ่มจานหลังขึ้นมาประมาณยังไม่ถึงสุดเลยนะ
ครับ
ประมาณจานที่สองจานที่สามเองนะฮะ ยังสบายๆเลยนะ
ครับ
โอ้โหไงนิ่ม เดี๋ยวเราจะเข้าไปลอง test กันนะเปลี่ยนเปลี่ยนกันขับบ้างนะ
ได้ ได้
อันนี้นะฮะ จากร้าน Bike Sure นะ
ไปชัวร์
เอ่อ ยางเป็นของนี่นะฮะ ของอะไรเนี่ย Bontrager นะฮะของเทคนะ ยางเนาะแล้วก็เป็นเทคนะฮะ
หนึ่งจับให้
นี่ เทคนะฮะสีแดงซ่อนสายนะเขาบอกว่าอันนี้ราคา
ครับ
หมื่นสี่พัน กว่าบาทนิดๆนะ หมื่นสี่พันแปดร้อย ได้รู้สึกนะ แล้วก็อันนี้ประมาณ หมื่นสองพัน
หมื่นสอง
นะ
นิดนิดหมื่นสองห้าร้อย
นิด เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงไปดูไปโทรไปติดต่อเขาได้นะ
อืม
ผมบอกก่อนว่าประมาณ หมื่นสองพันห้าร้อย มั้งอันนี้ หมื่นสี่พันแปดร้อย
ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวผมเอาโบชัวให้ดูอีกทีหนึ่ง นะสองคันนี้เป็นอันนี้เป็นดิสเบรกเมื่อกี้ลองปั่นแล้วมันมาก
โอ้นิ่มมากเลยนะ
อ่ะนิ่ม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 ที่ตอนลงไม่รู้อ่ะ feel feel เสือภูเขามันจริงๆอ่ะตอนลงที่แบบ เมื่อกี้ตอนลงสะพานอ่ะ ตรงนี้มันจะสะเทือนหน่อยแต่นี่นิ่ม
อ่าใช่ใช่
นิ่มมากนะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปปั่นข้างในเนาะเมื่อกี้เราปั่นมาจากร้านแมนเลย
ประมาณกิโลนึงสองกิโล
ก็คือจะเห็นนะไม่ถึงเนี่ยตรงนี้แค่ตรงนี้เอง
จริงๆนะนี่หลังหมู่บ้านเองเออ
ร้านเขานะแค่ข้ามสะพานมาตรงนี้เอง จริงๆหลังหมู่บ้านก็ชนกันนะ
เออ
แต่ว่ามันมีรั้วกั้นข้ามมาไม่ได้
เออ
ออกมาทางนี้ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยอยากจะไปดูเนี่ยสามารถถ้าถ้าวิ่งไปทางนู้นก็ ก็เมื่อกี้ที่เรามาเป็นสามแยกก็คือขึ้นสะพานไปเจอสามแยกเลี้ยวขวาแล้วกลับรถมา
ครับ
ก็จะเจอหมู่บ้านเขาแล้ว
ครับ
เนาะอันนี้เรามาแบบเรียวๆเลยนะแล้วก็มาถึงสนามเนาะใครที่สนใจรถเสือหมอบเสือภูเขาดีๆแล้วก็วินเทจอย่างเงี้ยมีเยอะ แล้วเดี๋ยวเราจะอัปเดตร้านเขาให้ดูกัน
ครับ
นะ
ครับ
มาเรื่อยๆนะฮะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในสนามแล้วแล้วติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปปั่นในสนาม
นี่ใหม่มาก ได้
แล้วเราจะมาลองเปลี่ยนกันดู
ได้
ว่า feel เป็นยังไง
ได้
นี่ นะฮะทีมงานนะในทริป
สวัสดีครับ
จำได้ไหมเอาเปิดปากหน่อยดิวันนี้อ่าป่วยนิดหน่อยเราจะไปกันหลายที่เนาะ
ครับผม
เราไปร้านจักรยานกันทั่วๆเนาะสนุกสนุกเนาะ
ครับ ใช่ใช่
วันนี้เราย้ายมาฝั่งนี้มั่งตะวันออก
ย้ายมาฝั่งนี้มั่ง
โอเค
ครับ
เดี๋ยวมันผมจะบอกให้ไอสนามเนี่ย
อืม
ไอที่เขาให้เขาให้สเก็ตอ่ะ คุณเคยขึ้นไหม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เขาให้จักรยานขึ้นไปแล้วคุณไม่รู้ใช่ไหมคราวก่อนผมมาเล่นสเก็ตเขาให้จักรยานขึ้นไปปั่นได้เดี๋ยวผมจะพาคุณไป
อ๋อ อ่า อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นคลิปหนึ่งอยู่ได้
ไปปั่นข้างบนแล้วก็ลงตรง super spiral
ได้ครับได้ได้ได้โอเค
สวยๆ อ่าวันนี้จะได้ลองไปปั่นกัน
ได้ครับ
นะ
โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่นงปั่นคันนี้ไปปั่นหนึ่งรอบอ่าได้โอเค
อ่า อ่าเดี๋ยวผมปั่นคันนี้ก่อนผมขอซึมซับเสือภูเขาก่อน
ได้ครับผมโอเค
นะแล้วเราเปลี่ยนกันเราตัวเท่ากันเราไม่ต้องปรับเบาะได้
ได้ ใช่ใช่
โอเค นี่นะฮะสนามเจริญสุขมงคลจิตนะฮะหรือที่เรียกกันว่าสกายเลน